มาพี่น้อง FC มาดูกันดูวิธีปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเบ้าอยู่นะคะ เขาจะใช้กรรไกรตัด ก็คือจะไม่ให้เบ้า
โอ้ยแตกแล้วจ้ะ มันอายคลิป
<laughs> มันอายคลิปพี่น้อง
เอา
แตกจนได้
ไปถ่ายผักเขียวนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาลงเลยเอาลงเลยฝังเลยเพราะว่าดินมันชุ่มอยู่
อุตส่าห์คอย
เนี่ยค่ะก็จะเอาลงประมาณนี้นะคะเขาขุดไว้แล้ว ธรรมดาเขาจะไม่ให้เบ้าแตกเพราะเขากลัวมันตายนะคะพี่น้องแต่ไม่เป็นไรหรอกดินมันชุ่มนะ
แตกข้างดากมัน
เนี่ยค่ะการปลูกก็ปลูกง่ายๆนะคะ เหมือนปลูกพืชทั่วๆไปนี่แหละ ถ้าเป็นสมัยก่อนบ่เหยียบบ่นะเจ้า เหยียบน้ำอยู่
บ่เหยียบ
อ๋อ
นั่นแหละ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะโอ้โหขุด50 คูณ 30 เซน แต่ตอนนี้คือแบบเอาง่ายๆเข้าไว้นะคะพี่น้อง
ใส่ปุ๋ย
เนี่ยมีมันสำปะหลังแซมด้วยนะคะพี่น้องจริงๆแล้วต้องเอาออก แต่ไม่เอาออกเพราะว่าเดี๋ยวให้มันเป็นหัวแล้วจะ <laughs> มาขุดขายนะคะพี่น้อง <laughs> โอ้ยได้อยู่ได้นี่เนาะ
ได้สองเด้ง
พอเอาออกแล้วก็จบตัวนี้ก็จะเหลือแต่ยางนะคะพี่น้องเนี่ยอันนี้นี่คนนี้เขาทำสวยหน่อย เนี่ยนะคะพี่น้อง
ตามันออกไปทาง
เอามันคือสูงคุณลงอีกบ้าจีตั้งจันเทินอยู่อันยัง
ไม่ ห้า
เอาก็เลื่อนไปอีกหน่อย
บ่อันนั้นนะเอ้ยไอ้นั่นนี่นี่
เบิ่งพี่น้องผู้ลังคน
นี่
อ๋อเสียมาถม
ทำอย่างนี้นะเพราะว่าหน้าฝนเวลาฝนมามันก็จะลง
นั่น ฟังนะคะพี่น้องนี่คือการปลูกยางพารานะ
นี่
เนี่ยค่ะเสาอันนี้ที่กอมาเสียบไว้เมื่อวานเนี่ยค่ะพี่น้องก็คือปลูกตามที่เราเขาเรียกอะไรหมายไว้นะคะ
นี่
แล้วมันจะเป็นแถวเป็นแนวอ๋อ
ทำอย่างนี้
โอเค
นี่
เขาจะทำเป็น พูนขึ้นมานะคะ
ปูนไว้เวลาฝนมามันก็จะอ่างตรงนี้
นั่น เวลาผลมามันก็จะอั่งพี่น้องเข้าใจคำว่ามันอั่งไหม <laughs> กันอีสานน้ำกันคำว่าอั่งก็คือสิหูอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องปลูกอะไม่ได้ยากนะคะ
เวลาใส่ปุ๋ยก็นี่
แต่ว่าเป็นแถวเป็นแนวนี่คือตั้งไว้แล้วเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานนี้มาทำที่หมายไว้แล้วนะคะ เนี่ย จริงๆต้องเอาออกแหละมันสำปะหลังแต่จริงๆก็ อย่างที่บอกแหละเอาไว้นี่นะคะเนี่ยขุดหลุมให้มันพอกับเบ้าไว้เนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย
มันจะดู
เบ้ายางพารานะคะ ก็คือแค่ขุดนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะเอาใส่ฟลอริดานตัวเขา
ใส่แล้วนี่ไง
อ๋อฟลอริดานเขาใส่ไปแล้วนะคะพี่น้องผสมกับดินไปแล้วนะคะ
ผสมกับดิน
เนี่ยค่ะเขาก็จะตัดออกนะคะ ใช้กรรไกรหรือบางคนก็ใช้คัตเตอร์หรือไม่ก็ใบมีดโกนนะคะ กรีดออกนะคะนี่ค่ะ ที่สำคัญก็คืออย่าให้เบ้ามันแตกนะคะ ถ้าเบ้ามันแตกแล้วคือ เหมือนกับรากมันจะเนี่ย มันจะมีรากอยู่นะพี่น้องเห็นไหมเนี่ยมันจะมีรากมันอยู่ อารมณ์
หันไปทางทิศตะวันออกตามน่ะ
เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าต้องหันยอดมันไปทางทิศตะวันออกนะคะ พี่น้อง เนี่ยปลูกง่ายๆค่ะ ใครมีที่เด้อปลูกเด้อยางพารายั่งยืนอยู่นะ เนี่ยหน้าฝนนะคะ เนี่ยชุ่ม คือเขาไถพรวนไว้เรียบร้อยแล้ว พอเอาลงแล้วมันจะแตกยอดนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะ ให้เห็นใกล้ๆแล้วนะคะ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อเข้ามาก็กดไลค์ให้หน่อย <laughs> กดให้เยอะๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวทำงานส่วนตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไปทำคลิปตามใจพี่น้อง FC ก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เกิดมาจากลุงป้าเนาะ เดี๋ยวจะหาเวลาไปวังเยี่ยมนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้อง FC ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ได้หลายอยู่หรอวะเอ้ย
ฮะ